การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรม พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ทรงศีล ซึ่งต้องปฏิบัติตนเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ทำให้ขาดการออกกำลังกาย หรือขาดการบริหารร่างกายแบบสามัญชน ต้องฉันอาหารตามแต่ญาติโยมจะนำมาถวาย ส่วนใหญ่เป็นอาหารรสจัด ทั้งหวาน มัน เค็ม เผ็ด ส่งผลให้พระสงฆ์เกือบ50%มีปัญหาสุขภาพ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นฆราวาส ปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยคือ การนั่งนานในท่าเดียว ทำให้เลือดหมุนเวียนไม่สะดวก และมีปัญหาเรื่องปวดหลัง หรืออาจจะต้องสวดมนต์หรือภาวนา ท่านั่งที่ใช้ประจำคือ การนั่งพับเพียบ การนั่งคุกเข่า และการนั่งสมาธิ หากทำเป็นประจำและใช้เวลาต่อเนื่องยาวนาน จะส่งผลเสียต่อการเกิดข้อเข่าเสื่อมหรือได้รับการบาดเจ็บในบริเวณข้อเข่า วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรม ก่อนการออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาที แล้วจึงเริ่มออกกำลังกาย สำหรับท่าบริหารขันธ์ของพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมสามารถทำได้โดยการเคลื่อนไหวตามอิริยาบถทั้ง 4 คือ ยืน เดิน นั่ง และนอน แต่การบริหารขันธ์นี้มิใช่การบริหารร่างกายธรรมดา แต่เป็นการกำหนดรู้ เรียกว่าการบริหารขันธ์ด้วยสติ กล่าวคือกำหนดรู้การเคลื่อนไหว และตามทันทุกอิริยาบถ การเดิน พระสงฆ์ควรเดินอย่างน้อยวันละ 60 นาที หรือวันละ 3-5 กิโลเมตร วิธีการเดินคือ เดินลงส้นเท้าก่อน แล้วจึงวางเต็มส้นเท้า ลำตัวตั้งตรง หลังตรง สะโพกตรง ไม่แอ่น ไม่เกร็ง ไม่ห่อไหล่ การออกกำลังหรือเคลื่อนไหวออกแรงอื่นๆ เช่น การกวาดลานวัด การทำความสะอาดกุฏิที่ทำให้หายใจเร็วขึ้น เหงื่อซึม อย่างน้อย 45-60 นาทีทุกวัน การยืน ควรยืนยืดตัวตรงในท่าที่สบาย แยกขาเล็กน้อย ยืนคอตรง ให้น้ำหนักตัวลงค่อนมาทางส้นเท้า หลังตรง อกผาย ไหล่ผึ่ง ยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องขึ้น และถ้าต้องยืนเป็นเวลานาน ควรขยับเปลี่ยนท่าบ่อยๆ โดยการยืนพักเข่าข้างใดข้างหนึ่งสลับกันไป การนั่ง ควรนั่งตัวตรง ไม่โน้มตัวไปข้างหน้าหรือเอนไปข้างหลังมากเกินไป เพื่อลดการปวดหลัง นอกจากนี้ยังมีท่าบริหารร่างกายแบบง่ายๆ ที่เหมาะกับพระสงฆ์โดยดัดแปลงจากท่าโยคะและชี่กง ได้แก่ ท่าที่ 1 การยืนแกว่งแขน โดยแกว่งขึ้นเบาๆ แต่สะบัดลงแรงๆ ให้กำหนดรู้ หายใจเข้าออก ขณะยกขึ้น หายใจออกแรงๆ ขณะสะบัดลง ทำอย่างน้อย 15 นาที หรือประมาณ 500 ครั้งต่อวัน เป็นประโยชน์ต่อระบบทางเดินหายใจดียิ่ง ท่าที่ 2 ก้มลงช้าๆ จนมือแตะพื้น กำหนดรู้และยกมือขึ้นหงายไปด้านหลังจนสุด ขณะก้มลงให้หายใจเข้า ขณะหงายหลังไปให้หายใจออก ทำอย่างนี้ประมาณ 100 ครั้งต่อวัน ดีมากสำหรับระบบทางเดินอาหาร หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกาย โดยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกายนาน 5-10 นาที ข้อห้าม ข้อพึงระวังในการออกกำลังกาย 1. สำหรับพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรม ควรปรึกษาและขอคำแนะนำจากแพทย์ผู้ดูแล ทุกครั้งที่มีการออกแรงหรือบริหารร่างกายแล้ว เกิดอาการผิดปกติเช่น มีอาการบาดเจ็บในตำแหน่งที่มีการออกแรง 2. หากระหว่างบริหารร่างกายหรือออกกำลัง มีอาการผิดปกติเช่น เหนื่อยมาก แน่นหน้าอก คลื่นไส้ อาเจียน ควรหยุดออกกำลังกายและไปพบแพทย์ 3. ควรงดออกกำลังกายในขณะเจ็บป่วย มีไข้ ท้องร่วง อ่อนเพลียหรือพักผ่อนไม่พอ 4. ควรงดออกกำลังกายหลังจากฟื้นไข้ใหม่ๆ หรืออยู่ระหว่างพักฟื้นจากการบาดเจ็บ หากพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมกระทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ข้อดีที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ชัดเจน จะสามารถปฏิบัติภาวนาในแต่ละอิริยาบถได้นานขึ้น และมีอาการทรมานจากการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่างๆลดลง และหากมีอาการไม่สบายตัวเกิดขึ้น จะทุเลาบรรเทาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ร่างกายจะมีความคล่องแคล่วขึ้นในการเปลี่ยนท่าทางการภาวนาแต่ละครั้ง กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย